สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยจะสอนวิธีการปิดเสียง การแจ้งเตือนนะคะในไลน์กลุ่มนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความรำคาญนะคะ ไม่งั้นพี่ๆก็จะได้ยินเสียงดังตึ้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 งทั้งวันนะคะ ขั้นตอนแรกเรามาที่ไลน์กลุ่มนะคะ ที่เราต้องการปิดเสียง ปุ้ยจะกดไปที่กลุ่ม Neo Style นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเรามาที่ปุ่มมุมขวามือนะคะ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมคว่ำ กดไปที่การปิดการแจ้งเตือนค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีรูปเป็นลำโพงว่าปิดเสียงนะคะ แค่นี้ค่ะ เรียบร้อย ก็จะไม่มีเสียงใครตอบไลน์เข้ามา มันก็จะไม่มีเสียงนะคะ จนกว่าเราจะเปิดอีกมันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะไปที่กลุ่มคุ้มภูมินะคะ ไปที่มุมขวามือค่ะ กดปิดการแจ้งเตือนค่ะ เป็นรูปลำโพงปิดนะคะ ลองดูนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ขั้นตอนแรกเนี่ยปุ้ยปิดที่ Neo Sign พอมีคน ไลน์เข้ามาเนี่ย มันก็จะมีบอกว่ามีกี่ข้อความ แต่มันไม่มีเสียงเข้ามาในโทรศัพท์เรานะคะ ก็เพื่อเป็นการตัด ความรบกวนนะคะ เราอยากดูเมื่อไหร่เราค่อยเปิดดูอีกครั้งนะคะ ลองทำกันดูนะคะพี่ๆ ขอบคุณค่ะ